สวัสดีปีใหม่ทุกคน วันนี้พาครอบครัวมาทานข้าวนะคะ ขอโทษนะคะที่เคี้ยวไปพูดไป และกอยิ้มยิ้มใหญ่อะวันนี้แบบถูกใจไง สิขนองสิง <laughs> วันนี้ วันเดียวค่ะ ฉลอง Father's Day นี่คุณอนุเทพเข็มเพชร รอคุณเพชรดานะคะ อาหารอร่อยมากทุกคน นี่เดี๋ยววันหลังใครมาสุพรรณในกลุ่มที่ลาพามาเลี้ยง ร้านเบญจรงค์อร่อย ถูกปากมากอาหารดูให้ดู เดี๋ยวมาเยอะนี่ยำตะไคร้นี่ยำตับกรอบเหรอยำอะไรไม่รู้หมูย่าง วันนี้มีคอลลาเจนโปรโมชั่นคอลลาเจนนะคะใครอยากใสแบบ upline นะคะตอนนี้กำลังอัดคอลลาเจนอยู่ค่ะรู้สึกหน้าใสขึ้นนะเนี่ยเดี๋ยวซื้อคอลลาเจนก่อน แค่นี้แหละค่ะจะมาบอกว่ามีโปรคอลลาเจน <laughs> Happy New Year นะคะให้มีความสุขสนุกสำเร็จนะจ๊ะเหมือนจิ้มกระเด็นเลย บ๊ายบายเดี๋ยวพระดามาถ่ายใหม่